สามหกห้า Selection ขอนำเสนอ New Jump Rope เป็นเชือกกระโดดแบบใหม่นะครับผมที่เป็นแบบไร้สายนะครับ และมาพร้อมกับ สอง ฟังก์ชันนะครับผมสามารถเปลี่ยนแบบมีสายก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ความยาว สาม เมตร ใช้งานง่ายนะครับ เชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันก็สามารถควบคุมได้ทั้งหมดเลย มีโหมดต่างๆ ให้เล่นกันมากมายเลยทีเดียวนะครับ ตรงด้ามจับนะครับผมจะมีการบอกจำนวนครั้งและก็เวลาที่เราเหวี่ยงไปนะครับ และเมื่อพอเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันนะครับผมก็สามารถเล่นโหมดต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นการจับเวลา การนับครั้ง หรือโหมด challenge นะครับผมก็สามารถ challenge กับเพื่อนๆได้ด้วย ทุกๆ การออกกำลังกายที่สำคัญนะครับผมเขาจะบอกจำนวนรอบต่อนาที แคลอรี่ และจำนวนครั้งที่เราหมุนด้วยนะครับผม และถ้าเราต้องการปรับเปลี่ยนเป็นแบบมีสายนะครับ ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงตัวสายจะหลุดออกจากตัวขั้วด้ามจับนะครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีล็อก สอง ชั้นนะครับผมสามารถปรับเปลี่ยนได้ง่าย ถ้าสนใจสินค้านะครับผมก็เข้ามาดูกันได้ที่หน้าร้านหรือช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ